ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อาการก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับผม นะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหวัด นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับก็จะมี สูตร 3 ตัวบนตรงๆนะครับ มาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ชุดเดียวนะครับผมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผม 3 ตัวบนนะครับ ผมสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบบนนะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับผม นะครับแล้วก็ หลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ แล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วย1คงที่นะครับ ผมในลำดับนี้ก็จะเป็น คำนวณหาในหลักร้อยนะครับผม นะครับลำดับนี้ก็จะคำนวณหาในหลักสิบนะครับ ลำดับนี้นะครับก็จะคำนวณหาในหลักหน่วยนะครับผม ครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลข8นะครับ บวกหลักสิบบนนะครับผม หลักสิบบนบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข2นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ8บวก2บวก2บวก0บวก2นะครับ ก็จะได้14นะครับผม นะครับ นะครับเราก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ผมก็คือเลข4ต่อไปนะครับผมหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข2นะครับผม บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข7นะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก10นะครับ2บวก2บวก7บวก7บวก7บวก0บวก5นะครับ ก็จะได้30นะครับผม นะครับก็จะได้เลข0นะครับในตำแหน่งหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข5นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลข2บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข2นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข7แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักหน่วยนะครับ5บวก2บวก2บวก7บวก0บวก6บวก1นะครับ ก็จะได้23นะครับผม นะครับแล้วก็จะได้เลข3นะครับมาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ นะครับผม ก็ได้ทั้งหมดครบ3ตัวแล้วนะครับผมนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนนะครับก็คือ4 0 3นะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับผมนะครับ สูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นสถิติ3งวดย้อนหลังนะครับ ก็ทำงวดแรกนะครับ คืองวดที่ออก403นะครับผม ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก0บวก0บวก9บวก2นะครับ ก็จะได้19นะครับ แล้วก็จะได้เลข9นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข0นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับ ก็คือเลข3นะครับผม แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก10นะครับ0บวก0บวก3บวก3บวก3บวก9บวก5นะครับ ก็จะได้23นะครับผม นะครับก็จะได้เลข3นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข7บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลข4บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข0นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข3นะครับผม แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม7บวก4บวก0บวก3บวก9บวก4บวก1นะครับก็จะได้28นะครับ ก็จะได้เลข8นะครับผมมาอีก1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับผม ได้ตัวเด่นมา3ตัวนะครับครบนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม3ตัวบนนะครับงวดต่อมานะครับก็คือ9 3 8นะครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับผมก็คือเลข7บวกหลัก10บนนะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับผมก็คือเลข3แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักร้อยนะครับ นะครับ7บวก3บวก3บวก9บวก2นะครับ ก็จะได้24นะครับผมแล้วก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข3นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข8นะครับ2 3นะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับผม ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก10นะครับ3บวก3บวก8บวก8บวก8บวก9บวก5นะครับ ก็จะได้44นะครับผม นะครับแล้วก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข8บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลข9นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข3บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข8นะครับบวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกได้1คงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก หน่วยนะครับ8บวก9บวก3บวก8บวก9บวก8บวก1นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ46นะครับผมก็จะได้เลข6นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ ครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผม นะครับ3ตัวบนนะครับผมในงวดนี้นะครับก็คือ4 4 6นะครับ นะครับผมตรงๆเลยนะครับ3งวดย้อนหลังนะครับผมเป็นสถิติให้ท่านผู้ชม ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ มาดูต่อเลยนะครับผมนะครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ นะครับ หลักหมื่นนะครับผม หลักหมื่นก็คือเลข0นะครับบวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข4นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ กับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักร้อยนะครับ0บวก4บวก4บวก7บวก2นะครับ ก็จะได้17นะครับผม1ตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข4นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับผม หน่วยบนก็คือเลข6นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก10บนนะครับ4บวก4บวก6บวก6บวก6บวก7บวก5นะครับ ก็จะได้38นะครับผมแล้วก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10บนนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข5นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับผมร้อยบนนะครับ ก็คือเลข4บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข4นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ขออภัยนะครับผมเมื่อกี้ ครับ บวกหลักสิบบนนะครับ หลักแสนนะครับร้อยบน10บนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผม นะครับไม่ใช่หลักหน่วยล่างนะครับต้องขออภัยนะครับผม หน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับผม หน่วยล่างก็คือเลข7นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักหน่วย บนนะครับ5บวก4บวก4บวก6บวก7บวก7บวก1นะครับ ก็จะได้34นะครับผม นะครับเราก็จะได้เลข4นะครับ มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับครบนะครับผม นะครับก็รอผล นะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ จะมาหรือไม่นะครับผมจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเน ก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรไหนดีนะครับสูตรไหนเด่นนะครับสูตรไหนถูกใจก็ขอให้กดติดตามตลอดไปนะครับ ผมก็อยากจะหาสูตรดีๆนะครับสูตรเด่นๆสูตรแม่นๆนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ784นะครับ487นะครับผมก็ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับ นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ